โอ้ตอนนี้นะครับผมคุณผู้ชมเราก็นับถอยหลังกันแล้วสำหรับ VMF ของเรา 8 วันเท่านั้นนะฮะก็จะเจอกันนะครับผมงานเทศกาลดนตรีที่เรียกว่ายิ่งใหญ่กลางสยามเลยนะครับผม 3 เวทีกันเลย VMF ของเราและตอนนี้นะฮะอย่างนี้ดีกว่าเราจะพูดคุยกับหนึ่งศิลปินเหมือนกันที่จะขึ้นเวที VMF นี้กับเราด้วยนะฮะอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ Singular นั่นเองนะครับหนุ่ม sin singular ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับนี่
ฮะ
วันนี้นะฮะถึงแม้ว่าเป็นการ phone in แต่ sin ทราบไหมครับว่ามีแฟนคลับนะฮะมาเจอรอคอยฟัง sin เลยนะฮะในสตูดิโอของเราเนี่ย
อ๋อ จริงอะครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยแค่ได้ยินเสียงนี่ก็ถือว่า happy มีความสุขพอใจแล้ว
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมาก
นะ เอาล่ะครับมา sin ครับ
ครับ
singular ถือว่าจะเป็นหนึ่งศิลปินที่จะขึ้นเวที VMF กับเราด้วยและเวทีนี้เนี่ยนะฮะแน่นอนนะครับเป็นเทศกาลดนตรีครั้งยิ่งใหญ่ใจกลางเมืองอย่างสยามเลยนี่
อ่าใช่แล้ว
sin รู้สึกยังไงบ้างกับเทศกาลดนตรีนี้
ก็ดีใจมากเลยครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ festival ครั้งนี้นะฮะก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครั้งของ
ครับ
Channel V ด้วยแล้วก็ของเราด้วยที่มีfestival ใหญ่ๆแบบนี้กลางสยามเลยก็ตื่นเต้นฮะ
ใช่ นะใช่ไหมครับเพราะว่าก็จะรวบรวมศิลปินโอ้โหเรียกว่ากว่า100ชีวิตเลยทีเดียวนะครับมาเจอกัน
ใช่
และอย่าง singular เองล่ะครับได้เตรียมความพิเศษหรือเตรียมโชว์อะไรยังไงไว้บนเวทีคอนเสิร์ตนี้บ้างไหมเอ่ย
คิดว่าวันนั้นคงจะสนุกมากครับ ก็โชว์ของเราเนี่ยจะ อยู่ที่ Fun Stage ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็ แต่ของเราเนี่ยคงจะเป็น ความสนุกแบบเบาๆนะสมชื่อยี่ห้อของเราฮะก็วันนั้นเนี่ยเตรียมเป็น
อ๋อ
เซตอะคูสติกไป
เตรียมแบบอะคูสติกมา
ก็ ใช่ซึ่งเซตอะคูสติกก็จะไม่ค่อยได้เล่นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะคิด้ว่าวันนั้นน่าจะ
โอ
ทุกคนน่าจะชิลๆไปกับเรา
นะ
เนาะ
ฮะ
อ่า
ในบรรยากาศแบบวันสบายๆวันหยุดนะฮะแล้วก็ฟังแบบอะคูสติกชิลๆไปพร้อมกับ
ใช่
singular เนาะ
ใช่ครับ
มีบัตรกันยัง มีแล้วนี่แฟนคลับเขาบอกเขามีแล้วเรียบร้อยเลย
ดีมากเลยนะเยี่ยม
ไหนบัตรไหนบัตรไหนบัตร มันต้องหาหน่อย <laughs> แล้ว sin นะครับ sin มีบัตรยังครับ
ครับ โอ้เรียบร้อยฮะเรียบร้อยเรียบร้อย
<laughs> นะ ทีนี้ ตกลงเขายังหาบัตรกันอยู่เลย sin <laughs> เอาล่ะอันนี้คือที่จะได้เจอกันแน่นอนนะครับในงาน VMF ของเรานะครับผมแบบอะคูสติกฟังสบายๆชิลๆนะฮะที่เวที Fun Step นะครับแล้วอัปเดตผลงานใหม่กันหน่อยดีกว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ
อ่า ใช่
sin ครับ
ก็ตอนนี้ Singular ของเรานะครับก็ยังอยู่ในช่วงของการเตรียมงานอะไรใหม่ๆคิดว่า ประมาณกลางๆปีน่าจะมีอะไรใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันก็ฝากด้วยละกันครับ
ประมาณกลางปีนะครับผมโอเคละแล้วคอนเสิร์ตอะคอนเสิร์ต
ใช่
เร็วๆนี้มีคอนเสิร์ตอะไรยังไงให้พวกเราได้ติดตามกันบ้างครับ
อ่า เร็วๆนี้เราจะมีคอนเสิร์ตของ ที่ไปขึ้นกับเตปาเปเป้ฮะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของเตปาเปเป้ก็
อ๋อ
สามารถซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับก็ไปสนุกกันได้เนาะ
อืม เอาล่ะก็เจอกันแน่นอนนะฮะเรียกว่าเป็นหนึ่งศิลปินนะครับผมที่ยังคงมีงานมีคอนเสิร์ตออกมาให้พวกเราได้ติดตามกันดูอยู่เรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณนะครับผมสำหรับ
ฮะ
sin ด้วยนะครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ฝากสวัสดีหนุ่มนัทด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในงาน VMF นะครับ
โอเค ได้เลยเจอกันครับ
ขอบคุณครับผมเอาล่ะนี่เลยเจอกันแน่นอนกับ
ขอบคุณครับสวัสดี
Singular VMF ของเรามาสุด